อธิบายเข็มสักของอาจารย์พงษ์ค่ะ
พอเข็มเต็กเฮ้ยเข็มซักมันเป็นใกล้ล่ม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เราปลาครับ
อ่า
พอซักมันจะดัง
อ๋อ
มันคีบเนื้อ
ครับครับครับอืมมันเป็นอย่างนั้นนะ
เออ
ขึ้นสวยแล้วมัน
โอ้แต่นี่ไปหลายรอบมากนะครับกว่าจะเต็มตัวอย่างเงี้ย
ใช่ ตามรอยเลยสมมุติว่ามี20ตัวก็ต้องไป20วัน
แล้ว หมูแดงเห็นพี่ยาไหม
ครับครับเห็น
พี่ยาฟองอ่ะ
อ่า
นั่นน่ะเต็มตัวเลย
ก็สักอาจารย์พงษ์ฮะ เดี๋ยวไปหาพี่ยา
สุดยอด
เอาไปด้วยกันนะครับ
โอ้
พี่ยามีเวลาคุยหรอกค่ะโช เออ
พี่ยาซักตัวแรกเป็นลมเลย
เยอะกว่าเราไหมคะเยอะกว่าเราไหม
เขาเต็มตัวเลย
เขาเยอะกว่าเราหรือ
พอๆกันมั้ง
อ่า
เอ้ยอะ
ยา
อย่างนี้
ซักตรงเนี้ยหาเป็นดาวเป็นเดือนเป็นลม
อ่ะแล้วเวลาไปนี่เขาจะนับเป็นเลิกเป็นอะไรไหม
ไม่นั่น
แล้วแต่แกตั้งมา
หรือเป็นวันอะไรไหม
เขาดีมากไปวันเสาร์
เขากำหนด
มีวันห้าไหมคะ
วันเสาร์แล้วครับวันเสาร์วันแรงนะ
วัน
เสาร์กับ
อ่า
เสาร์วันอังคารแค่นั้น
อังคารค่ะเคยได้ยินอย่างนั้นหน่อยถ้าเสาร์ห้านี่ยิ่งดีใช่ไหมอ่า
สองวัน เสาร์ห้าคิวเต็ม
โอ้ยแต่อาจารย์ไม่เต็มอาจารย์สักได้หมด
อืม
จะสักได้หมดด้วย
คือว่าคุณนะ
แล้วต้องไปนอนไหมฮะไปนอนก็เข้าไหม
ไม่ต้อง
สักเสร็จก็กลับ
ไปครับ ถ้าเราแข็งแรงเราก็กลับแต่ถ้าคนไม่แข็งแรงก็แบบเจ็บอะ
ไม่มีคนนอนเฝ้า
เจ็บ
ซักเสร็จก็กลับเลย
ขี่จักรยานไป
ลุก ขี่จักรยาน
แข็งแรงมาก
เพราะจักรยานเลยครับไปทางไหนนะ
เนี่ยไปเนี่ยบันท่าออก
อ๋อ
อะไรแล้ว
หนองสลา
วัดอะไรอ่ะ
ดอนเตาอิฐเหรอ
วัดนายางวัดหนองสลา
ไม่ใช่ดอนเตาอิฐเหรอ
วัดบ้านท่าวัดบางปะอิฐ
เราไปเตาอิฐนู่นแหละ
อ่
อ่าดอนเตา
ไปทะลุ
า
อิฐ
นู่นแหละ
ดอนเตาอิฐ
มันเป็นทางที่พระสมัยก่อนแกมาวัดตำรวจพวงค่ะแก
ขี่ออกเลยพอซักเสร็จก็ขี่ขึ้นเขาลูกช้างกลับ
โอ้ สุดยอด
เอาเหรอครับเอาเวลากลับผ่านทางเข้าลูกช้าง
วิ่งวิ่งไปเที่ยว
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
เที่ยว หาพระจวนหรือไง
ขึ้น วิ่งขึ้นสายตามออกไปนู่นเลยไปเที่ยวแล้ว
เที่ยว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 
หาสาวๆลองของ
วันเดียวเนี่ยเหรอครับ ไปเช้ากลับเย็นเนี่ยนะ
โอ้แป๊บเดียว
เอาแป๊บเดียว
โอ้โหแสดงว่าแต่ก่อนแข็งแรงมากนะคะ
แป๊บเดียวเพราะว่าเราไม่ได้ปลุกไม่ได้แบบนี้
ใหม่ๆ เหรอใหม่ๆคือแกให้คาถาไหม
โอ้มีกระทำ
พอ
จำได้บ้างไหมฮะ
เสร็จปุ๊บ
จำได้หมดแล้วไม่ได้นั่นมัน
คาถาเสกข้าวมีไหมคะ
ครับ
มีที่แรกมีจำอะไรจำได้ มันกี่ตัวไปหรอก
แอบเป้าแอบทอดเป้า
เอาไม่กี่ตัวนะไม่กี่ตัวนะ
ไม่กี่ตัวหรอก
บังเป้า
ห้าหกเจ็ดตัวอย่างเงี้ยนะ
บังเป้าไม่บอกอะบังบัง
ไม่ไหว เพราะไม่ได้เดียวก็ไม่ได้เสกอะไร
อ่า
ครับ แล้วสมัยนั้นเขาชอบไปทางแบบไหนมหาอุด
เพราะมาผันแล้ว
คงกระพันนะ
ค่ะ
ไม่มีเสน่ห์บ้างฮะ
มีเสน่ห์ของ
เสน่ห์ต้องสักเป็นตัวอะไรครับ
มันไม่รู้แกบอกก็ใครบอก
อ่า
ก็แล้วแต่
เสน่
แต่ไปทางคงกระพันไว้
ไอ้นี่เขาก็คุยกันนะ
เสน่ห์ เสน่ห์มีน้านาท้องไหมน้านาท้อง
เมตตามหานิยมเป็นหงส์ละมั้ง
เออ ผมเป็น
เป็นแข็งแรง
ตัว
ใช่แข็งแรง
ครับ
เพราะว่าเขามีคนเล่าว่าของขึ้นนะบินลงมาบันได10 ขั้นไม่เป็นไร
โอ้โห
จากข้างบนลงข้างล่างไม่เป็นไรเลย
คือตัวนี้แหละครับ
แล้วก็
ใช่ใช่
น็อตถ่ายไป
พอไอ้น็อตนั่นให้
แล้ว
อ่า
ตาย
หนูเห็นไงว่าโอ้โหมันเป็นตัวที่มีอยู่ในรอยสักยันต์ของอาจารย์ก็เลยปรึกษาหมูแดงค่ะเรารู้จักกันมาก่อนแล้วไงก็เลยแบบว่าเฮ้ยหมูแดงเนี่ยคนบางควายอะหมูรู้จักไหมโอ้ลิเกวิ่งคว้างกันเลย
<laughs>
เออ สมัยก่อนเคยมาเที่ยวเรามาทำงานอะไรกันนะ
ครับใช่ใช่
รอยเสด็จปะ
ใช่ร้อยเล็ด
เออรอยเสด็จเพชรบุรี
ครับครับ
เนี่ยผมมีทั้งนั้นเลย
โอ้สุดยอดอ่ะพ่อน็อตเหรอคะ สักอาจารย์พงษ์เต็มตัวเหมือนกัน
ใช่
ตอนนี้อยู่ไหนคะเนี่ยตัวจริง
อยู่บ้านอยู่นะบ้าน
<laughs> ค่ะเป็นไงบ้างคะประสบการณ์
วันนั้นเขาไปไหนครับ
วิ่งไหน
ไปวิ่งเมพวกให้ไปตรง
อืม
ได้
ที่หนองขาม
แล้วก็โดนจี้อ่ะ
โอ
อ๋อโดนจี้
้
จี้โดนตีต้องทำตายอ่ะ
จังเอ้ย
อ๋อโดนตีต้องทำตายเลย
ต้องแกล้งตายถึงรอดมาได้เหรอคะก็ถือว่าปาฏิหาริย์นะ
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บไม่อะไร
ไม่แตกไม่อะไร
โอ้โห ถือว่าปาฏิหาริย์นะ
ไม่แตกไม่อะไร
เขาปล้นเอาของไปหมดถูกไหม
จะเอารถเครื่องทีแรกไอ้นี่หนังอยู่สองท่อ
อ๋อ
สองท่อรุ่นแม่หมูอะ
อืมค่ะ ก็ยังดีเสียทรัพย์แต่รักษาชีวิตไปได้เนาะ
ได้รถกลับ
โอ้ได้รถกลับด้วย
ไปตักได้ตามก็ได้รถกลับเลย
โอ้สุดยอด
เอาตามไปเอามาแล้ว
สุดยอดสุดยอดประสบการณ์หายากนะแบบเนี้ย
เออตามยังไงเนาะ
อ๋อ
ได้ตรงนี้วัดอะไรนะเสียงแซงเนี่ย
เอาโอเคคลาสสิกอะไรนะ
โหสุดยอดเหตุการณ์นานยังคะเนี่ย
นานแล้วนาน
อืมสมัยสักมาใหม่ๆไหมคะหรือว่า
ก็ไม่ใหญ่
ตอนหนุ่มๆหนุ่มๆหรือว่ากลางคนประมาณนั้น
ไม่ใหญ่ มีลุงยังวะ
ช่วงมีลูกแล้วแหละ
มีเมียแล้วนะ
ช่วงมีลูกแล้วแหละ
มีแล้วมีพวกนี้แล้ว
น่าจะสักปีสองกว่าพี่สองกว่าสามสู
อ๋อ เออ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 
ช่วงแต่ว่าไปหนองขามนึกออกไหมหนองหงอะวัดหนองหงที่อาจารย์มาตั้มอะ
ค่ะ เออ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 ครับ
ไอ้บนเนินนั่น
อ่าแถว
อื
แหละบนเนิน
นั้นแหละ
ม
ตรงวัด
มันเนินหนองหงนั่นแหละ
โหสามารถเอาตามกลับมาได้ตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเอาคืนไหมตามหาไอ้คนทำได้ไหม
เอา
มันไม่เอาความกัน
ไม่ได้เรื่อง
อ๋อ
แต่เอารถคืนให้แต่อย่าเอาเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ แปลกนะ
ทำนองนี้
เนอะ
ทีแรก
อืมแปลกอยู่ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ
67
อ๋อเรียกอาแล้วกันนะคะเพราะว่าแม่ฉันน่า72ส่วนพ่อถ้ายังอยู่ก็76แต่นี่ตายไปแหละพ่อเขาซักกับอาจารย์พงษ์นิดนึงค่ะ
โอ้เยอะ
พ่อเขาซักกับอาจารย์พงษ์คือฉายาอุปชากับฉายาเขาเอง
ได้ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เขาซักฉายาค่ะ
อ๋อ
แล้วลุงไปสักกับอาจารย์พงษ์ที่ไหนคะ
หนองจอก
อ่าตอนนั้นแก
ข้างวัดหนองจอกบ้านแกจะอยู่หัวเลี้ยวอ่ะ
อ่าที่ตอนนี้ลือแล้วนะเป็นที่จอดรถนะ
ไม่รู้ไม่เคยไปเลย
อันนั้นบ้าน
อ้าว ทำไมรู้จักครับ
ฮะ
ตอนนั้น
ไปทางหูขี่จักรยานไม่
ไม่แล้วรู้จักได้ไงอะ
การผงอะไร
ครับ
พวกพี่ไปตักหมาแล้วก็ไปกับ
เขาล่ำลือกัน ค่ะ
อ๋
เขา
เขาว่าพวกคนทะเลนี่ล่ำลือเดี๋ยวเรา
อ อายุเท่าไหร่ครับ
ไปสัก
ใครอ่ะ
ตอนไปอ่ะ
อ่า
โอ้
วัยรุ่น
ยังไม่ได้บวชเลย
ส่วนใหญ่เขาจะนิยมบวชกันก่อน
วัยรุ่น
ยังไม่ได้บวช
นิยมสักกันก่อนบวช
ครับ
ใช่
อ่า
รุ่นตอนเที่ยวอ่ะ
ค่ะใช่
อ่า
ตอนวัยรุ่น
นักเลง
ถูกสายนักเลงชอบสายนักเลงชอบ
ลูกนักเลง จ้ารู้เรื่อง
สุดยอดนะ
เขาบอกต่อๆกันเขาว่าพวกเรือตั้งเกพวกคนล่มอะไรเงี้ยพากันไปสักเพียบเลยค่ะ
แล้วแกเอาค่าครูเท่าไหร่ครับ
6 บาท
ทีแรก6 บาททีหลัง12 บาท
อ๋อ
ยกหู 12 บาท
ครับ
ค่ะหนูไปเจอลูกชายอาจารย์พงมา
น้ำมันแพงเลยขึ้น
เนี่ยโอ้โอ้
หนาเหมือนอาจารย์พงเป๊ะเลย
ลูกชาย
ลุงชุน
มีคนก็จะสักคู่คุณตัวเดียวละเก้าตัวนะคนนู้นนะ
แล้วคะ
สักหนุมานเก้าตัว
คนเดียวอ่ะ
โอ
เป็นคู่คุณตั้วเดียวนะเรียนสัก
ย ไม่ธรรมดา
เขาว่าหนุมานตัวใหญ่หลวงพ่อทินวัดชัยนาเคยเล่า
เก้าตัว
ครับ
เขาว่าหลวงอาจารย์พงจะมีตัวครูที่ว่าเป็นลิงตัวใหญ่
ตัวแปด
โอ้
เราเรียกตัวแปดตัวเก้าเหรอ
ข้างหลังเนี่ย ข้างหลัง
โอ้สุดยอดเดี๋ยวก็ตั้งขอถ่ายภาพหนึ่งอีกทีนะคะตอนนี้เพราะว่าถ่ายเป็นคลิปไปก่อน
ไหนไหนครับ
สุดยอดสุดยอด
ขอดู
ดูตัวไหนอ่ะ
ติดตัวที่นี่สักกี่ตัวครับ
ดูเลยเลย
ตัวไหนตัวไม่รู้
กับอาจารย์พงษ์ฮะ พระเจ้าช่วยอ่ะ
ไป
นี่
รู้เรื่อง
ครั้งหนึ่งได้มาร้อยหนึ่งโอ้
ก็ตัวใหญ่
สุดยอดหมู
อ่า
ขนลุกขนลุก
ไอ้ยะ
ข้างหลังนี้ข้างหลัง้
โอ เพียบ เพียบถอดได้เลยค่ะลุง ถอดได้เลยค่ะ
เอาแล้ว ขอลองด้วยได้ไหมฮะ ขอลองเลยนะ
ร้องจะเข้าเลย
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะหนุมานเชิญธงค่ะ
เออเว้ย
นี่
เออเว้ย
โอ
อัน้นี้แปดกอนตัวแปดนะ
โห
ครับครับ
เพียบมีเยอะอะมีเยอะกว่าลุงจุงจะอำอีกอะหมู
เออเว้ยไม่ธรรมดา
โอ้โหของแท้
อันนี้
โอเคนี่จานผงหมดเลยไหมครับหรือมีท่าน
ของแท้
ใช่
อื่นนี่
อาจารย์พงทั้งหมด
นี่จานผงหมดเลย
นี่อาจารย์พงษ์เนี่ยอาจารย์พงษ์
อาจารย์พงทั้งหมดนะคะ
นี่หมูอาจารย์พงษ์
ค่ะโห
เนี่ยอาจารย์พงษ์
โหตำนานค่ะลุงต้องเป็นตำนานต่อไป
ไอ้ยะ โอ้เราเกิดไม่ทันไว้ไม่งั้นไป
เกิดทันนะ
ถ้าเกิดดังทำไงคะเนี่ย
ไม่ทันนะ แล้วเสือครับ
ถ้าเกิดดังทำไงคะเนี่ย
เสืออาจารย์พงษ์
โ
ไอ้ยะ
เสืออาจารย์พงษ์สิงห์อาจารย์พงษ์
ห โหขนลุก ขนลุกหมู
โอ้แต่ข้อตาตามนะ
โอ้โห
ไว้ไปอยู่พิพิธภัณฑ์
สตาร์คนเลยสตาร์
ตาตามคนเลย
อันนี้คุกปุนเนี่ย
ยอด แต่
ที่คนนั้นตักเก้าตัว
เดี๋ยวกันนะคะประมาณวัยรุ่น
อ๋อ
ตอนนี้69ย้อนหลังไปสัก
78แล้วมั้ง
78ใครบวกลบให้หน่อยที่ว่าประมาณกี่ปีมาละ60 ปี 50 ปี
ต้องถามว่าเกิดพ.ศ. เท่าไหร่นะครับ
2,500
อ๋อ
อ้าวก็ปี 18
ประมาณพอดี
อาจารย์พงษ์เสียปีอะไรครับ
แกมาตายวันไหน
19
อ่าก็ประมาณนั้น
มันลึกไม่ใช่เลย
เขาว่า